วันนี้เรามาทำความรู้จักกับลวดลายของนกค๊อกคาเทลกันนะครับ ว่าเขาจะมีลายอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ
ในคลิปที่แล้วเราได้อธิบายโทนสีบนตัวของนกค๊อกคาเทล โดยวันนี้เราจะมาอธิบายต่อนะครับ เกี่ยวกับลวดลายบนตัวนก ซึ่งลวดลายบนตัวนกแต่ละลายก็สามารถเกิดกับนกได้ทุกโทนสีเลยนะครับ ลายแรกก็คือลายที่เราเรียกว่า pied นกค๊อกคาเทล pied เป็นยีนกลายพันธุ์ ซึ่งมีการจำกัดเม็ดสีเทาบริเวณหลังของนก เป็นการจำกัดแบบสุ่มและกระจัดกระจาย จะมีการจำกัดเม็ดสีเทาในปริมาณและรูปแบบที่แตกต่างกัน โดยเมื่อมีการจำกัดเม็ดสีเทาออกไปก็จะเห็นสีพื้น ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวในกรณีนก white face การเรียก pied บนตัวของนกอาจจะมีการเรียกที่แตกต่างกันตามปริมาณของการจำกัดเม็ดสี หากมีการจำกัดเม็ดสีเทาปริมาณมาก จะเรียกว่า Heavy Pied แต่ถ้ามีการจำกัดเม็ดสีเทาปริมาณน้อยก็จะเรียกว่า Light Pied หรือในบางครั้งมีการจำกัดเม็ดสีเทาออกมาเป็นรูปแบบสัญลักษณ์ เช่นตัวนี้นะครับ เรียกว่า V Pied ลายต่อไปก็คือลาย pearl หรือบางครั้งก็จะเรียก opaline แต่ในไทยมักจะเรียกว่าลายมุก ลาย pearl จะเข้าไปจำกัดเม็ดสีเทา ให้ออกเป็นจุดสีขาวหรือเหลือง มีลักษณะสม่ำเสมอ ในบางครั้งมองเห็นเป็นลายลูกไม้ หรือบางตัวอาจมองเห็นเป็นลายเกล็ดปลา ได้รับความนิยมมากเนื่องจากมีความแตกต่างของลายบริเวณตัวนก การเรียกชื่อของ pearl ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการจำกัดเม็ดสีบนตัวนก คล้ายกับการเรียกชื่อของ pied อย่างนกคู่นี้นะครับก็เป็น V Pied และ V Pearl ลาย pearl และลาย pied สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกันในนกตัวเดียวกันนะครับ เช่นคู่นี้ จะเห็นว่าบริเวณกลางหลังจะเป็น pied ส่วนบริเวณปลายปีกจะเป็น pearl ลายบนตัวของนกก็สามารถเห็นได้ตั้งแต่ลูกนกเริ่มมีขนคลุมนะครับ การเรียกชื่อของนกก็มักจะเรียกโทนสีบนตัวนกก่อน แล้วก็ตามด้วยลวดลายบนตัวนกนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละสีสันแต่ละตัวจะเรียกกันว่ายังไงกันบ้าง
ในคลิปหน้าจะมีความรู้ดีๆอะไรมาเสนออีกรอติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ